แต่งเองหมดเลย
แต่งเองค่ะ
โอ้สุดยอดช้อนหนึ่งนี่คือชื่อลูกใช่ไหมครับ
ชื่อลูกชายหน้าบ้านนั่นแหละค่ะ
เออนั่นคือเจ้าของร้าน
ค่ะ
โอ้แต่งร้านน่ารักมากอันนี้เปิดมาได้นานหรือยัง
ประมาณเปิดตั้งแต่มีนาค่ะถ้าถ้าเป็นร้านกาแฟนะ
โอ
แต่ว่าแค้มป์แคมป์เราเราเปิดมาได้เกือบสองปีแล้ว
อ๋อเปิดตั้งแต่มีนาตอนมีสวนเลยยังไม่เปิดเนาะพอมีนาเราเลยเริ่มเปิด
ค่ะ ค่ะ
<laughs> โอ้แต่งร้านน่ารักมาก บรรยากาศนะฮะ มาแก้อีมี่ และช้อนเงิน ร้านกาแฟ ที่มีแค่เมนูเดียว บรรยากาศหน้าร้าน อันนี้ได้ได้ยานลูกจำเป็นมาจาก เดอะเซ็นทรัลบางกะม่านะฮะนี่เลยก็เลยล่อนได้เที่ยวได้ทั่วเลย <laughs> ช้อนเงินกาแฟป่า เมืองที่คนสับสนไปไม่ถึงนี่คือ นิทรานคร น้องๆเล่นน้ำกัน สวัสดีครับ น่ารักจังได้รายงานได้รายงานแล้ว <laughs> โอ้โห
น้ำลึกเปล่าวะ
คาเฟ่ที่สูงที่สุดในราชบุรีนะฮะช้อนเงิน ครับ จ้า
ให้ลูกปั่นให้ไหม
อ๋อกำลังปั่นอยู่เลย
ครับผมเรียบร้อยแล้วครับของพี่ได้เลยครับดริปเองนะครับ
อ๋อผมได้แล้วเหรอ อ๋อ ยังไงครับ
ก็ แรกก็เดี๋ยวนะครับลวกก่อน ทิ้งไว้สี่สิบวิ
อ่าฮะ
ครับผม
เทเลยนะ
ครับผม
ร้อน
ได้ไหม
ได้ได้ได้ครับโอ้
ครับผม ครับลนให้ทั่วครับ ครับทั่วแล้วตอนนี้ก็รอครับ
แค่นี้เหรอครับ
รอก่อน
อ๋อเราค่อยเติม
ให้กาแฟตื่นตัว
อ๋อยังง่วงอยู่อะสิ
ครับ
โอ้โหวันนี้มาถึงดีใจมากเลย ยังคิดว่าจะได้กินแห้วกลับไปไม่ได้กินกาแฟแล้วนะเมื่อกี้
ครับ
นั่นก็เฮ้ยเปิดแล้วกลับมาแล้วนี่หว่า อันนี้กาแฟคือโรบัสต้าเหรอครับ
โรบัสต้าครับปลูกปลูกเองครับปลูกเองคั่วเองทำเองทุกขั้นตอนครับ
ที่นี่ปลูกเองเลยอ๋อ โอ้ ชอบมากแต่งร้านน่ารักมากเปิดมีนา
มีนา
มีนา เดี๋ยวนะต้นปีมีนา
อ่า
มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคมกันยาตุลา
พฤศจิกาแล้ว
จะเก้าเดือนแล้ว
เก้าเดือนแล้วเหรอ
ค่ะจะเก้าเดือนแล้ว แต่กาแฟเนี่ยต้องรอถึงหกปีนะกว่าจะได้กินนะ
ปลูกใช่ไหมฮะ
แต่อ่าแต่ว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยอะสามปีก็ได้กินละ
แล้วทำไมเราถึงไม่ใส่ฮะ เดี๋ยวมันไม่ออร์แกนิกหรือยังไงฮะ
พี่ พี่พี่ชอบความแตกต่าง
อ๋อโอเคครับผมไม่น่าถามเลย
เป็นคนบ้า
<laughs> ผมไม่น่าถามเลย อันนี้หุงข้าวเหรอครับ
อ่าหลักๆเลยไล่แมลงที่กาแฟที่เราสีเสร็จแล้วครับผมแล้วก็
อ๋อ เอาเหรออันนี้คือไม่ได้หุงข้าวแต่ว่าไล่แมลง
ครับผมไว้ไล่แมลง
ไล่แมลงคืออะไรครับ
แมลงพวกมอดพวกอะไรที่มันมาเจาะ
เออไม่คือเกาะพวกอะไร
กาแฟที่อยู่ในกระสอบ
อ๋อคือไล่ไล่แมลงในกาแฟใช่ไหม
ใช่ครับผมไม่งั้นมอดมอดมันจะมาเจาะ
เอาเหรอ
พวกมอดเนี่ยครับ
มอดมันกินกาแฟด้วยเหรอ
กินครับชอบเลยครับ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเจาะเกินสามรูเขาก็ว่ากาแฟจะเสียรสชาติแล้วครับผม
อ๋อ โอ้มี detail อ่ะ
ลองไปอบรมพอดีพี่เขาชวนไปอบรมเกี่ยวกับการคัดเมล็ดกาแฟเงี้ยครับ
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ อืม โอ้แต่ร้านแต่งน่ารักมากน่ารักจนแบบ เฮ้ยโหใช่อ่ะ
ใช่เขาเกิดที่
คนที่นี่เลย
เป็นคนที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
เนี่ยเนี่ยบ้านอยู่เนี่ย
แต่กาแฟที่ดีอ่ะ ขอบอกว่า
อือฮึ
กาแฟที่แบบคั่วสดๆใหม่ๆอ่ะมันจะอร่อยกว่า
อืม อือฮึ
อืม
อืม
เวลาพี่คั่วพี่ก็กะว่าพี่พี่เขาจะกินประมาณเท่าไหร่หนึ่งอาทิตย์
ครับ อ่าฮะ ไม่เคยครับทำไมครับอันนี้อันไม่รู้เลยมาจากเพชรพระอุมา
อ่าเป็นมัน ใช่ครับผมมันจะมี
ใช่ บ้า
อ๋อ
เมือง
นิยาย
อ่าเนี่ยครับ
มันทำไมนะ
บ้านิยาย
มันจะเป็นอ่
บ้าน
บ้าบ้า
าเขาแต่ง
บ้านนิยายอ๋อมาจากนิยายเพชรพระอุ
ครับผมแต่งมาเป็น
โอ้นิยาย
มา
ครับผม
เรื่องนี้เขาดังมากเลยนะ
อ่ะเคยได้ยินแต่ว่าผมไม่เคยอ่านก็เลยถามดูว่าอ๋อ
ใช่ครับ
ลองไปฟังดูโอ้โห
มาจากเพชรพระอุมา
มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่มัน
ครับ
มีเมืองนิทานครครับ
อ่าฮะอ๋อ ผมมาเห็นแคปชั่นนี้ไงก็เออครั้งที่แล้วเออสะดุดแคปชั่นนี้น่ารักเขียนเล็กๆไว้
ทำไม อืม เรื่องทั้งเรื่องพี่ก็ไม่ได้ชอบอะไรนิทานครหรอกแต่พี่เขาชอบนอนไงมันมันมันตรงประเด็นโอ้นิทานครเออ
อ่าฮะ อ๋อ อ๋อ ทีหลังทำอย่างอื่นบ้างเขาอยากจะบอกอย่างเงี้ยครับพี่
<laughs> เออช่วงวัย
จริงๆไม่มีอะไรเลยเมื่อกี้เขาบอกความในใจเลยนะทำอย่างอื่นบ้าง
ไม่ใช่ช่วง ช่วงช่วงวัยรุ่นที่ผ่านมาของนิทานครไง
<laughs> อ๋อ
แต่แต่แบบพอเริ่มมีลูกมีเมียเนี่ยเขาก็ไม่ได้พักได้ผ่อนแล้วแหละ
อ่าฮะ โหน่าสงสาร <laughs> ดูน่าสงสารขึ้นมาเลยหักมุมตอนจบหักมุม
หักมุมหักเออไอหนังเรื่องเนี้ยมันหักมุมเหมือนนั่นแหละ
โอ้โหนี่ใกล้ได้ที่แล้วนะครับเนี่ยพี่ช่วยผมกินด้วยนะ
แล้วแล้วน้องมาร้านกาแฟนี้น้องดูจากอะไรอ่ะ
ดูจากหน้าร้านเนี่ยครับ
โอ้ชอบชอบที่นิทานนคร
อ๋อ
ใช่
อ่าครับ
ไม่ผมปั่นมาแล้วปั่นจักรยานมาแล้วผมก็เฮ้ยร้านเดี๋ยวนะก็คาใจก็แบบ
อ๋อ คาใจคาใจ
ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องขึ้นมา มันขึ้นมาลำบาก
เมื่อวานพี่ขายได้ชุดหนึ่ง
อือฮึ
ขายดีไหมอะขายดีนะสำหรับพี่อะ
แต่เอาจริงๆมันอยู่เหมือนบ้านเหมือนกับเอาจริงๆถ้าคนชอบมานั่งอ่านหนังสือก็ชอบนะผมรู้สึกแบบ
ค่ะ
บรรยากาศมันมันน่านั่งมันเพลินๆไปเรื่อย คือตกแต่งดีด้วยแหละใครเป็นคนคนสะสมครับเนี่ย
ด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ
มีสารกระบุงด้วยอันนี้น่าจะเป็นของคุณตาที่อยู่ตรงนี้แน่เลย
ใช่ คนมากินกาแฟพี่
อือฮึ
เราจะทำยังไงให้ชุมชนเราอยู่ได้พี่ก็เอาเงินที่ซื้อจากน้องๆมาซื้อกาแฟนี่แหละไปซื้อกระบุงคนกงคนแก่มาติดร้าน
อือฮึ อ่ะ อันนี้คือเชือกไว้ทำอะไรฮะกลุ่มรักนกไว้ทำอะไรฮะไอ้เชือกเนี่ย
อันนี้นะครับ
เออ
อันนี้อ่าเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับคนตีผึ้งนี่ย่อขนาดลงมาไว้ทำเป็นที่ระลึก
ฮะ อุปกรณ์สำหรับตีผึ้ง
เขาเรียกว่าอ่า จะครึ่งอ่าถ้าแปลเป็นอันนี้ก็คือค้อนอ่าภาษากะเหรี่ยงคือจะครึ่ง
จะครึ่ง เอาไว้ตีผึ้งจะครึ่ง
อ่าเขาตอกลูกทอย
กะเหรี่ยงอันนี้คือกะเหรี่ยงโปกะเหรี่ยงโปกะเหรี่ยงกะเหรี่ยงโป
โพรง อ่าครับผม
กะเหรี่ยงพง
ครับผม
อ๋ออันนี้ไว้ตีผึ้ง
อันนี้ก็จะเป็นค้อนไว้แขวนแล้วก็ตีตอกลูกทอย
อ๋อ อันนี้คือไซส์ไซส์จริงคืออันนี้หรืออันนี้ยังเล็กอยู่
ซ้ายขวา ยังเล็กอยู่
ฮะ
ยังเล็กอยู่ครับ
นี่ยังเล็กอยู่เหรอ
ครับผม
ไซส์จริงนี่พี่เบิ้มเลยค่ะเอาไว้ต่อขาเต้นโคตรเท่อะ
ครับใหญ่
โอ
ยังใหญ่กว่านี้ครับ
้ อ๋อเหรอครับแต่ว่าเราไม่มีโชว์เนาะไม่มีตัวอย่างให้ดูมันมีแค่แค่พ็อปให้ดูว่าเป็นแบบนี้
ครับ ยังยังหาไม่เจอพอดีมันอยู่ร้านข้างล่างครับผม
อะ อ๋ออ๋อเรามีร้านข้างในอีก
อืม
อ่า
อืม
ปิดจากข้างล่างมาแล้วก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนนี่ช่วงโควิดมา
จะครึ่งแล้วเวลาเขาตีเขาตีด้านนี้
ด้านนี้ด้านหน้าอ่ามันเป็นไม้อ่าไม่ได้มีตัวอย่าง
ด้านแหลมด้านนี้ อ๋อตีหน้าหน้าแบนเหรอ
ก็คือไม้ไผ่อ่าเขาเหลามาให้มันแหลม
อ่าแทง
อ่าแทงเข้าไปครับผม
อ่า อ๋อแล้วตีให้มันเกาะกับไม้แหลม
ตีให้มันเกาะเกาะกับต้นผึ้ง
อ๋อ
ก็ซ้าย
อ่าอ่า
ดอกหนึ่งแล้วก็ตีขวาดอกหนึ่งก็ก้าวขึ้นไปเรื่อยๆ
อ๋ออันนี้คือต้องเป็นรังผึ้งหลวงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมที่นี่จะเป็นผึ้งหลวง
อืมแต่ไม่มีน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งจะมีก็ช่วงเดือนห้าเขาจะตีกันเดือนห้าผึ้งมันจะขึ้นเยอะแล้วก็น้ำผึ้งจะดี
อ๋อ ครับ อ่าต้นเดือนห้า
ครับผมครับผมเดือนห้าน้ำผึ้งเดือนห้า
โอ้โหแล้วเพิ่งเดี๋ยวนี้แพง
อ่า
อ่าฮะ
ไม่งั้นนะพี่เอามาให้กินกับกาแฟแล้ว
อ๋อ
พี่ก็ซื้อเขาไม่ไหว
เอ้าเราไม่ได้เราไม่ได้เก็บเองด้วยเหรอครับตอนนี้
เอ่อต้องต้อง อ่าคนที่ไปถึงจะมีสิทธิ์อ่าได้น้ำผึ้งอย่างเราก็เป็นลูกหลานแต่เราไม่ได้ไป
เดินไกลอ่ะ
อ่า
อ๋อหมายถึงคนที่ไปเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ลูกหลานเขาอะไรพวกนี้ที่เขาได้
ใช่ครับผม ครับผมครับผมคนที่ไปถึงจะได้
อืม
ส่วนแบ่งน้ำผึ้ง
เห็นเขาบอกว่าที่พักที่เนี่ยเหมือนกับว่าเหมือนกับมีแบ่งเปอร์เซ็นต์เข้าหมู่บ้านด้วยเหรอ
ก็สิบบาท
สิบบาท
ใช่ไหมเออดีจังเลย
สิบบาทไว้ให้อย่างกับที่ร้านผมเนี่ยสิบบาทไว้ทำ
เออ
กิจกรรมส่วนรวมสมมติมีพัฒนาอะไรเงี้ยเราก็จะซื้อน้ำให้
เออเออ เออ เออ
ซื้อน้ำ